ตี๋น้อยค่ะ นี่นะคะ นี่อยู่ในเซนส์นะคะ ตี๋น้อยนะคะ เดอะเซ้นส์ปิ่นเกล้าค่ะ ที่อยู่ติดเซ็นทรัลปิ่นเกล้าค่ะ ว้าว อยาก ดูที่นั่งกว้างขวางมากค่ะ หลายโต๊ะเลยค่ะ ขอบคุณค่ะ ตี๋น้อยในแบบอ้อยๆค่ะ เน้นๆจ้า ชีสจ้า ของชอบของเราเลยจ้า จัดไปจ้า จุ่มชีสจ้า รอบนี้เป็นรอบกุ้งกับเบคอนนะคะ รอค่ะ รอชีสยืดค่ะ ของมาส่งโต๊ะผิดค่ะ เพียบเลยค่ะ อันนี้ไม่ใช่ของเรานะคะ แต่น้องมาส่งผิดค่ะ เราก็เลยขอถ่ายไว้ก่อนนะคะ บึ้มบึ้มค่ะ น้องมาส่งผิดค่ะ ขำๆค่ะ น้องมาส่งโต๊ะผิดค่ะ <laughs> นึกว่าจะให้เรากินหมดนี่ตายก่อนนะคะ อันนี้ของเราค่ะ โอเคค่ะ แค่นี้ค่ะ ชีสยืดเบคอนค่ะ ลุยค่ะ นี่ค่ะยืดยืดเลยค่ะ โอ้ยืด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 ค่ะ ยืดเลย ถึงตากุ้งชีสค่ะ จะ หายไปไหนแล้ว หายกุ้งหาย โอ้ โอ้ ยั่วๆเลยค่ะ กุ้งชีสค่ะ ทีนี้เราเดินมากดน้ำนะคะ ทางเดินกดน้ำค่ะ ไปกดน้ำพร้อมกันเลยนะคะ ว่ามีน้ำอะไรบ้าง โอ้ยเดินค่ะ นี่ค่ะ ก็มีเครื่องดื่มค่ะ แต่ค่ะน้ำอะไรก็ แก้วน้ำค่ะ เปิดน้ำก่อนนะคะ โอ้ น่ากลัวจัง เราก็จะดื่มโค้กนะคะ เป็นโค้ก refill ค่ะ ได้มาแล้วจ้า เบคอนหนักๆจัดไปค่ะ คำโตๆโอ้ย โอ้โห ไปค่ะ ไปค่ะ ยาวค่ะ ยาว ยาวค่ะ ยาวๆเลยค่ะ เซตนี้เป็นเซตกุ้งชีสจ้า จัดไปจ้า เซตจ้า ยาวเหยียด เซตนี้กุ้งชีสจัดไปเต็มๆจ้า กุ้งชีสจ้า ฟินๆเลยจ้ะฟินๆเลยจ้ะ ฟินๆเลยจ้ะ กินก่อนนะจ๊ะ อร่อยจ้ะ อร่อยจ้ะ